ในแบบฝึกหัดต่อมานะครับ การคาดคะเนปริมาตรเป็นลิตร น้ำชา1ถ้วย มีมากกว่า1ลิตรหรือมีน้อยกว่า1ลิตรคำตอบก็คือมีน้อยกว่า1ลิตรนักเรียนครับคำว่า1ลิตรนะครับถ้านักเรียนไม่รู้ว่าปริมาตรมันมีเท่าไหร่นักเรียนนึกถึง โค้กนะครับ ขนาด1ลิตรนะครับ นักเรียนคงจะเคยเห็นโค้กขนาด1ลิตรนะครับนักเรียนก็นึกภาพนั่นแหละคือขนาด1ลิตรนะครับโค้กขวดที่ใหญ่ที่สุดครับมันก็คือ1ลิตรทีนี้มาเปรียบเทียบกับไอ้ถ้วยกาแฟ แน่นอนโค้กก็ต้อง ใหญ่มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีปริมาตรมากกว่า1ลิตรเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องน้อยกว่า1ลิตรนะครับใครกินกาแฟ1ลิตรใครกินชา1ลิตรไปก็ เยอะเกินไปแล้วนะครับ น้ำมันพืช1ปี๊บนักเรียนนึกถึงขวดโค้กนะครับมันก็ต้องน่าจะมากกว่า1ลิตร ข้าวกระสอบ ดูจากกระสอบแล้วก็น่าจะมากกว่า1ลิตรนะครับมากกว่าขวดโค้กนะครับถ้าเราเปรียบเทียบ กระป๋อง ก็ต้องน้อยกว่า1ลิตรนะครับเป็นธรรมดา